Pais ua ntsa? Pais Tseem Meeb. Pais Tseem Meeb twg? Nais Yawm Nom Pog. ผู้จัดการรีบครับ ผู้จัดการรีบ
ผู้จัดการรีบมาก ผู้จัดการรีบไปแล้วครับ
เรามาถึงแล้วทุกคน เรามาถึงแล้วจ้า สถานที่ที่เราคุ้นเคย
เดิน Mus nrhav Nas Pog Nas Yawm Nas Puj lawm na. Kuv ncu tsis laib lawm has tas. Leej twg nyob qhov twg lawm. Ib lub, lub thib ob, lub thib peb nyob no. Os, no yog Nas Pog, no yog Nas Pog. No yog Nas Yawm. Nas Yawm, Nas Puj nyob tom, Nas Puj, Nas Puj nyob tom, Nas Puj, Nas Yawm, Nas Yawm, Nas Yawm. Muaj tuab tus yawm txuj kaus peb tus pog.
Nws yog peb tus pog kws yug peb ib hlo, es ib ntsis tes peb yuav mus saib peb tus pog hlub hab.
Ntev ntev mas tuaj ib zaug los peb tseem nrhav xov theej rau koj noj tsis laib ho.
ไปพี่ตาเหรอลูก No es Nas Pog Nas Puj lawm los na.
ไอ้ลูกไต่หน่อยมั้งใส่หมอเหรอ ใส่หนูมั้งอ๋อจะมา จึงหมดหลายอ่ะ เคยมาไหม พี่โบนัส
ไม่เคย ไม่
เคยมาไหม
เอาอันนี้ปู่เขาตายเหรอ
อันนี้ปู่เขาเสียแล้วอันนี้ไม่ใช่ปู่อันนี้น่ะปอน่ะโป้ อันนี้น่ะโป้แล้วก็ตรงกลางนี่คือปู่ แล้วก็นู่นย่า เคยเห็นหน้าย่าไหม นั่งลง นั่งลง
ยาย เคยเห็นแล้ว
ก็นี่เคยเห็นย่าเหรอฮะ
ยายนั่งนี่ยายนั่งนี่นี่คือนายของกู
เออนายใหญ่ของกู
นี่คือนายของเขา
ไม่ใช่อันนี้คือหนาโป้ อันนี้คือหนาโป้ อันนี้คือหนาโป้
แต่ผู้หญิงใช่ไหมนี่คือนะผู้หญิง
เออหนาโป้ผู้หญิง
อันนู้นคือหนูผู้
นายเยอ
นายเยอะผู้ชาย
เออตรงกลางคือนายเยอแล้วก็ตรงนู้นสุดนู่นเลยคือหนาปอ
ทำไมไม่เคยมา
ฮะ
ทำไมไม่เคย
ไม่เคยไม่ได้
เอามา
เขาไม่ได้
เพราะว่า
เดี๋ยวเขามาหลอก
อยากได้กีบ้าง
อะ อยากได้เก๊ไปละ
个端菜个十路路，伢有股有十那个那好那不。
ปูจีถอยเจอถอยกับกูช่อง YouTube มันตัวไหนใช้น้องๆมันตัวไหนติดตามน้องๆซื้อหมาปู KOOBTV หมูใช้ไรหมูซ้ำไร เสียงท่อน่าฟังมากเลย ดูว่า มาลุ้นกันว่าจะได้ฟุตมาแบบไหน ตุย ตุยแย่แล้ว Muaj xov laj kaab taag le hab. Yus. Mus ib lub chaw mas yuav tsum coj ib yaam khoom mus tsev hab. ใช่ สภาพคือบ่ไหวแล้ว Kuv tsaug.
ก็ต้องมาทนทุกข์ทรมานกับผัก ก็เหมือนกันเนาะ
ดูขนาดตัวมันด้วย ครึ่งต่อครึ่งมันจะอิ่มไหม โอ้ ลมพัด ใช่หรอ Peb tus pog hlub.
มันไม่ได้กินนะ แค่เน็ต แค่เน็ต 300 ตังค์ไอ้หมอ
บี้อร่อยไหมบี้
อร่อย
ถ้าสู้จริงสู้ได้นะ แต่เน็ต 300
สู้กล้องนะ
คุยกับบี้ไม่ได้คุยกับ
Maiv Tes.
ถ่ายรูปทำไมอ่ะ ไม่ได้ถ่ายค่ะ อะไรสด ไม่ไหวเลยอ่ะ